ไม่มีมลพิษประหยัดเงินหิ้วแบตลงมาเสียบวิ่งได้เลย
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ โดยศูนย์เทคโนโลยีพลังงานแห่งชาติ หรือ ENTEC สวทช ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และหน่วยงานพันธมิตรภาครัฐและเอกชน จัดงานคิกออฟส่งมอบรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าจำนวน ห้าสิบ คัน ให้แก่ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างสาธารณะในพื้นที่อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี และเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร ภายใต้โครงการความร่วมมือเพื่อส่งเสริมการใช้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าสำหรับให้บริการสาธารณะในประเทศไทย
ในวันนี้นะคะก็เป็นการส่งมอบรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งมีแบตเตอรี่สับเปลี่ยนได้นะคะสำหรับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างในเขตจังหวัดนนทบุรี คืออำเภอบางกรวย และเขตบางพลัดของกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งเป็นความร่วมมือการสนับสนุนมาจากหลายภาคส่วนด้วยกันนะคะ แล้วก็หน่วยงานต่างๆ ภายใต้ของ ยู เอ็น ด้วยนะคะที่ให้การสนับสนุน
ชาร์จครั้งหนึ่งไปเนี่ยแบตสองลูกเนี่ยวิ่งได้ร้อยกิโลเมตร มาตรฐานของแบตเตอรี่ ปกติกฟผทำทางด้าน Demand Side Management อยู่แล้ว เรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเบอร์ ห้า เพราะฉะนั้นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นอีกรายการหนึ่งที่เราจะเพิ่มเข้าไปในรายการ
โดยภายในงานมีเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีประจำประเทศไทย ผู้ประสานงานสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ประจำประเทศไทย ผู้ประสานงานระดับภูมิภาคด้านเคมีภัณฑ์ของเสียและคุณภาพอากาศ โครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ หรือ ยูเนป นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี และนายเฉลิมพลโชตินุชิต รองปลัดกรุงเทพมหานคร ให้เกียรติร่วมกล่าวในพิธี และร่วมรับฟังการเสวนาพิเศษในหัวข้อ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า และความสำคัญในการเดินทางสาธารณะ พร้อมทั้งร่วมกิจกรรมส่งมอบรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าจำนวน ห้าสิบ คัน ให้แก่ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างสาธารณะที่เข้าร่วมโครงการนำไปใช้ประกอบอาชีพ
ก็ได้มาประมาณหนึ่งเดือนใช้จริงทุกวันครับรับลูกค้าปกติดีเยี่ยมครับเพราะว่าหนึ่งไม่มีมลพิษสองประหยัดเงินลดน้ำมันเนี่ยวันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเจอแน่ๆแต่นี้ไม่ต้องหิ้วแบตลงมาเสียบวิ่งได้เลยแล้วมันก็มีสองลูกอยู่แล้วพอจะหมดปุ๊บมันกระพริบเราก็เอาขึ้นไปชาร์จแล้วก็สับอีกตัวหนึ่งง่ายมาก
โดยจะมีการติดตามเก็บข้อมูลจากการใช้งานด้านต่างๆ ทั้งด้านเศรษฐศาสตร์ พลังงาน และสิ่งแวดล้อมควบคู่กัน เพื่อสร้างโมเดลวินมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านำร่องในพื้นที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี และเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร ก่อนขยายผลไปในพื้นที่อื่นต่อไป
ตัวหนึ่งที่จะช่วยให้เกิดโครงการนี้ขึ้นเนี่ยเป็นต้นทุนของตัวแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีกองทุนหรือว่ามี fund สักก้อนหนึ่งอาจจะเป็นความร่วมมือจากที่ไหนก็ตามที่จะช่วยส่งเสริมเรื่อง carbon neutrality หรือว่าลดการปล่อย ซี โอ ทู เนี่ยก็จะสามารถให้โครงการนี้สำเร็จและก็เกิดขึ้นแล้วก็ขยายไปทั่วประเทศได้โดยเร็วขึ้น
สำหรับโครงการดังกล่าวเป็นความร่วมมือระหว่างศูนย์เทคโนโลยีพลังงานแห่งชาติหรือ ENTEC สวทช และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ร่วมกับพันธมิตรภาคเอกชน ประกอบด้วยบริษัทเดอะสตาเลียนจำกัด และบริษัทดงกวนไทหลิงหรือเทลจี ที่ลงนามความร่วมมือร่วมกันตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนการใช้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า สอดคล้องกับนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศ อีกทั้งเพื่อสิ่งแวดล้อมที่มีเป้าหมายคาร์บอนเป็นศูนย์ในอนาคต
ข้อดีนะคะของมอเตอร์ไซค์อันนี้ก็คือว่าไม่ได้ก่อให้เกิดมลพิษ ก็เป็นส่วนที่จะช่วยผลักดันให้ประเทศเรานะคะก้าวไปถึง Net Zero ในอนาคตค่ะ